ค่ะสำหรับวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานโปรแกรม Plotagon นะคะ เบื้องต้นเนี่ยมันสามารถใช้งานทั้งใน คอมพิวเตอร์นะคะผ่านเว็บไซต์ได้นะคะก็คือดาวน์โหลดออกมาแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมลงเครื่องเรา แล้วก็แบบที่2เนี่ยคือในรูปแบบของการล็อกอินโหลดแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้ตัวของแอปพลิเคชันได้เลยนะคะก็อยู่ที่ว่านักเรียนจะสะดวกใช้ในคอมพิวเตอร์หรือว่าจะสะดวกใช้ผ่านตัว มือถือของเรานะคะในช่วงของสถานการณ์โควิดเนาะนะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะสอนทั้ง2แบบเลยนะคะขั้นแรกเนี่ยเด็กๆเข้าไปที่ Classroom ของเรานะคะสัปดาห์ที่4เนี่ยหลังจากที่เราเรียนรู้แล้วว่าโปรแกรมอะไรใช้ในการสร้าง Animation เนาะเราก็เลือกใช้เป็น Plotagon นะคะเพราะว่าสะดวกในการ เรียนในยุคโควิดของเราด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเด็กๆก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Plotagon ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะคลิกกึ๊บมันก็จะมาโผล่หน้าตาแบบนี้ นะคะจะโผล่หน้าตาแบบนี้สังเกตว่ามันจะมีทั้งแบบ Mobile App แล้วก็ Desktop App นะคะถ้าเป็น Mobile จะเป็นสีชมพู ส้มๆนะคะก็ดาวน์โหลดผ่านGoogle Play App Store ได้เลยนะคะถ้าเป็น Desktop เนี่ยเด็กๆจะต้องคลิกผ่าน Windows นะคะก็คลิกปุ๊บ นะคะ มันก็จะดาวน์โหลด ลงมาตรงนี้ให้เราเลย นะคะ ก็รอนะคะรอให้เขาดาวน์โหลดเสร็จก่อน นะคะ จะได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถติดตั้งยังไงนะคะ พอเราดาวน์โหลดแล้วนะคะก็จะปรากฏเป็นหน้านี้เนาะนะคะเป็นไฟล์นี้นะคะ ก็ให้เด็กๆทำการดับเบิลคลิก2ครั้งนะคะ มันก็จะถามว่าให้เราเก็บโปรแกรมไว้ที่ไหนเนาะก็เก็บไว้ในไดรฟ์ D Program Files นะคะโฟลเดอร์ Plotagon Plotagon Studio นะคะ กดยอมรับนะคะหรือเด็กๆจะเปลี่ยนที่อยู่ก็คลิกตรงนี้ เพื่อเปลี่ยนที่อยู่ในการจัดเก็บก็ได้นะคะแต่ถ้าให้ไว้คงเดิมก็กดยอมรับแล้วก็กด install ได้เลยค่ะ ก็รอ เขาติดตั้งนะคะรอเขาติดตั้ง พอเด็กๆดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้น Finish เราก็กด Finish ได้เลยนะคะจากนั้นเราก็มา search หาโปรแกรมเนาะ นะคะพิมพ์ว่า Plotagon นะพอขึ้นแล้วก็กดคลิกเข้าไปที่โปรแกรมได้เลยนะคะ รอโปรแกรมโหลดแป๊บหนึ่ง นะจากนั้นเราจะทำการล็อกอินโดยผ่าน อีเมลของ Google ของเรานะคะก็ Sign in with Google ได้เลยค่ะ จากนั้นก็พิมพ์อีเมลของตนเอง ใส่รหัส จากนั้นก็จะปรากฏหน้านี้เนาะนะคะก็จะมีให้ create video create project เพิ่มขึ้นมานะคะก็ลองคลิกเข้าไปดูเนาะ เบื้องต้นก็จะให้ติดตั้งแล้วก็สามารถเข้ามาใช้นี่ก็จะเป็นส่วนของ วิดีโอ นะคะมีซีนต่างๆเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กัน ในสัปดาห์ต่อไปเนาะนะคะ
สวัสดีค่ะ วิธีการติดตั้งแอปเนาะ Plotagon นะคะ ผ่าน iOS หรือว่า Play Store แต่ว่าอย่างเครื่องของครูก็คือ Play Store นะคะ ก็มาที่ Play Store นะคะ พิมพ์ว่า Plotagon นะคะ
PLOTA.
ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย ประมาณ 200 เมกนะลูกนะ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดเข้าไปเลยนะคะ Pentagon Story นะคะ อย่าลืมให้อนุญาตเข้าถึงภาพและสื่ออุปกรณ์ด้วยนะคะ เรามาดาวน์โหลดไฟล์สักแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือการล็อกอินเข้านะคะ ในส่วนของ แอปพลิเคชันตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็เข้ามาถึงหน้าตาของโปรแกรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป create วิดีโอ นี่ ป๊าดไปตะมวนแท้ โอเค ฝากการติดตั้งไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ